เบิ่งพี่น้องพ่อกับลูกจักได้อิหยังมาแล่นมาอีกแล้ว
มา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 ได้แนวกินพี่เขามาเบิ่งพี่ได้ปิ้งปลาเมื่อนี่มากับลูกกี้ปิ้งปลาปิ้งปลาวันหยุดเบิ่งสิเท่ปิ้งปลาตำถั่วเบ้ยตำเองเนี่ยครับเนี่ยปิ้งปลาตำบักถั่วสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้หูสู้คนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องได้ตำบักถั่วนะครับปิ้งปลาดุกครับเบิ่งครับมาเป็นหีบเลยครับพี่น้องเทิงเบาเทิงน้ำลายแตก <laughs> โอ้คิดอยากตำส้มตำถั่วคือเก่าเหรอครับเมื่อเนี่ยใส่กับปิ้งปลาดุกโอ้ เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับว่าบ่าวเชนจัดปิ้งปลาตำถั่วเนี่ยเพิ่นขอมาจากสปป.ลาวอ่าทั้งบ้านเฮาก็ขอคือกัน <laughs> เอามาโฮมใส่น้ำกันโลดนะครับพี่น้องนี่ครับมาเป็นหีบมาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนคุยตำถั่วบรรยากาศทงไฮทงหน้าคือเก่าล่ะครับเมื่อเนี่ยอืมครับเอือบเกลือนะครับนัวๆพี่กล้องเข่าทั้งขางตำกินเองนะครับเนี่ยตำที่เผ็ดเผ็ดคือเก่าละครับอืมลูกกี้แล่นเอาปิ้งปลามาส่งปุ่นครับไปแล่นเบาแล้วเจ็บเชือกเบาส่วนกินข้าวกับบ่กินเพิ่นกินแล้วเพิ่นอิ่มแล้ว อืม คือเสียวตัวใหม่ไปเรื่อยเถอะเตี้ย แซ่บอีหลีครับพี่น้อง กี้มากินข้าวลูก เก็บเชือกเบาบ่ครับ
ไปไหนล่ะ ไม่แอบอ่ะ
เข้าบ้าน
กินข้าวครับครับไปเก็บต่อครับ
มาเพี่ มาสวัสดีท่านผู้ชมลูก
สวัสดีครับ
อืม
กินปลา
กินแมันปะ อืม
ป้านนะมือเปื่อน
มือเปื้อน
ไปล้างมือก่อนลูก
ไปแกะมาไปเอาดึงออกไปเอาออกมา
<laughs> แล่นเบามาก
สวัสดีครับผมไปเก็บเชือกต่อก่อน
อืม ไปไปล้างมือยังไม่กินแล้ว
เดี๋ยวมันไม่เสร็จครับเก็บเชือกต่อค่ะ
อืม
ทำไมฟันไม่มี
อืม มามาอ่ำอีกลูก กินข้าวก่อนแล้ว รอกินข้าวยากยากครับลูกกี้เป็นคนที่
กินเขาดอกเก็บเชือกว่าว
<laughs> เจ็บจากเบาก่อนนะ เป็นคนที่กินหน่อยคือแม่เพิ่น ได้แม่ครับ เอานี่เด้อเดี๋ยวพ่อเฮ็ดไว้ให้
มันผิวขาวเหมือนพ่อมาก
แต่ผิวขาวเหมือนพ่อมากว่าซั่น
ผิวขาวเหมือนพ่อมากเลยครับ <laughs> ขาวหม่องใดวะ
ขาวจบมาได้ดอก
อืม
เหลืออีกยาวไหมลูก
คุยเอาครับยังไงครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง สุดยอดดีๆได้กินกับตำถั่วเผ็ดๆ ลมเย็นสวยๆ อืม กินปลากระย่านตะก้าง
ล้างสะอาดหรือยัง
อืมพ่อเฮ็ดไปฮะย่างมาข้างหลัง
อืม อืม
ไปหยังบ่หันบอกท่านผู้ชมนะ
อะไร อะไรค่ะ
ไปหยังมาบ่หันบอกท่านผู้ชมนะ
ไปเก็บเชือกเก่าครับ
มาเด้อลูก มาอ่ำ
อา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 
ขยับเข้ามานี่
อา
<laughs> ป้อนเขาลูกไปน้ำครับ ซ้ำเพิ่นกินให้
อร่อย
อร่อยแซ่บบ่
ค่ะ
แซ่บกับอร่อยอันเดียวกันบ่
อร่อยอันเดียวกัน
โตพอดีงามเลยครับ ปิ้งแซ่บได้ครับใส่นี่
อันนี้ครับสุดท้ายก็พอละ
คำสุดท้ายก็พอแล้ว
อ่ะฮะ
คือจะกินหน่อยครับเนี่ยหยิบเอา
เพราะว่าจะไปเก็บเชือกแต่มันไม่เสร็จ
แซ่บอีหลีตำถั่ว เดี๋ยวพ่อจงไว้ให้เด้อ ยามหิวจังมากิน คุ้มบ่ได้เด้อครับ คุ้มจั่งใดก็บ่กินลูกกี้ คันว่าบ่หิวก็คือบ่หิว <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะ สี่ห้าคำ จับๆแจบๆไป
ลืมกินน้ำ
น้ำอยู่ในขวดครับ
โยนไปไหนไม่รู้ เอาเจอ
มาไล่มันไปหน่อยเนี่ย มันมากวนเลย
ใครตาดีมาเอาได้นะใครตาดี
จวดดีๆตำถั่ว เอาเอาละครับตำถั่วเบิดพอดี เหลือไว้ให้ลูกไส้เทวดาเพื่อเพิ่นอยากนะครับ เพื่อเพิ่นหิวอีกแซ่บอีดีครับพี่น้องน้ำรองคอจักหน่อยก่อน <laughs> เผ็ดเอาเมื่อนี้ก็ได้กับข้าวบ้านๆนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮาปิ้งปลาดุกตำถั่วนะครับ พี่น้องนะปิ้งปลาดุกตำถั่วแซ่บคักอีหลีบรรยากาศข้างแทงหน้าคือเก่าล่ะครับเทิงกินเทิงป้อนลูกเมื่อเนี่ย <laughs> รอเพิ่นกินข้าวยามเพิ่นอยากนะครับแต่ว่านี่ล่ะเพิ่นกินมาแล้วก็ได้สี่ห้าคำนะครับซ้ำนี่แหละครับลูกกี่เป็นคนกินบ่หลายได้แม่จักหน่อยก็ว่าหิวอีกนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับปวดก็เสือกเบาโชว์